เฮ้ย ปลาตะเพียนขาว
ยุ้งกันนะหมอ เออออก
เอาเดี๋ยวมาใส่
เรียกเขาเลย
เออ
ไปเพื่อแถม
มาใส่ละนี่
โอ้ได้ตั้งหลายดิน
อืม
นี่
ปลาบูปลาบูตกไง นี่ ซึบลงไป ยังไงคือเก่า
นั่นเดียว ขึ้นมา จะได้บรรยากาศกระไทยลงเห็นบอกว่าว่าวเท่าเขาเห็นกับพวกเข้าเท่ากันในตัว
นี่ปลา
หลังไฟจี
เอาคือเห็นแต่หมวก เอาคือเห็นแต่หมวกฮะ
หมวกตัวมันมุนหนัก
บ่
มุดน้ำก็เห็นแต่หมวกตัว ดังไฟแล้ว
ไปไหน
พอเพิ่นแล้ว
อยาก
ปลา
โอ้ย คนนี้ หัดปากไปน้ำนี้นั่งเลย
ดังไฟดังไฟ ดังไฟครับ
ดังไฟจีปลา เหมือนจะดังไฟจีปลา เอาบ่ได้เอาเกลือมาเว้ย
เดี๋ยวเอาไป
เดี๋ยวดังไฟก่อน
ยังมันได้อยู่บ่
กระดังมันเป็นเป็นตัว พี่ มันบ่มีหยามีเสียงหยัง
นี่บ่
เออ
เกี่ยวคน เนี่ย เกี่ยวคักว่ะ เอาอันหญ้าให้เอาใบไม้แห้งออก
เออไม่แห้งมาใส่ ดังไฟจีปลา
เอาไม่เอาอ่อยเลยมัน
ไม่แห้งอันนี้
สนหมูเนี่ยมันมา
เออ
หายหัวนี่ 30 บาทนี่
เอาหมวกจบแล้ว
อืม
ไฟมาจุด
ก็ไฟเสือ อ้อยฮอด หมวกมือ
สุดเลย
เอาฟืนมาใส่เอาใหม่หน่อย
มีอยู่น่ะ
รับละ
ต้องเอาถุง เอาไว้
ให้ว่า
ต้องหาขี้ไก่หาถุงพลาสติกก็ได้
ไปไหนวะ
มันติดบ่วะ
บ่ติด ต้องเอาถุงยาง ต้องเอาถุงพลาสติก
เออมันบ่ติด ติดโพด เอาติดฟืน
ไม้น้อยนะ ติดแล้ว
ติดแล้วมันสิติดไหมวะ
ติด
เอาอันนู้นเอาเกลือมานำเด้อเกลือ เอาไปเอาเจียว ผมจะใช้เราไก่ ป่า ห่วย
เป็นคนดังไฟ
โอ้
มาใส่นะ
ที่ปลานี่ถ้าเอาปลาทาเกลือแล้ว กี่ใส่ไฟ
ปลาแซ่บ
ไฟอิหยังคืออันไม้อิหยังคือเฮาสั่นแท้ ปลามันปลาดิน เอาค้างไฟ
ไม้ ไม้มันก็เอายาวกว่านี้แน่นั่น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 
โอ้ยบ่ได้กินดอก เอาไว้เสียบปากเลยจ้าง
ไม้มันมีเนาะ
ไฟฟ้าวัวมาครับผม เขาที่เขาเรียกให้ เขาอยาก
เอาเสียบไหม ไม้ยังคือใหญ่ทะบาน มันจะเข้าได้บาน
แล้ว โอ้ย ปานนี้ว่าบ่
ไม้มันบ่เสียบบ่ได้
เออพ่อเฮ็ดให้
อยู่แต่ห้องแอร์มาแล้ว
ไม่พัน เออสิคือนี่มันตายละ เออไปบัดนี้มันสั่นโพดเนาะเออ
ไป บ่ทันเหตุการณ์แค่เดียวน่ะ
เอาหมวกไปใส่ได้อยู่นี่ กี้มันปลาคออีกตัวหนึ่งอ่ะ ไปเอาอีเฮ็ดอีไปนั่นตัวนึง มึงตัวนี้คอยจะกี้ คือขึ้นสูงไฟเห็นมันสิสุก กี้ปลาแบบบ้านๆ แบบสดๆจาก หนอง มันสิไหม้ก่อนสุกแล้วเนาะนี่สิ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่สิสุกมัน เอาลงโหลดเอาค้างโหลด เผาเลยบ่ ตัวใหญ่ เริ่มสุกแล้ว สุกอยู่เด้ เนื้อมันขาวแล้ว มีแตกโค มันสุกหรือว่าแม่นบ่ มีแต่กลางแต่ว่ามันหวานดีว่ะ เออ สุกจากหนอง หมูเกลือขึ้นก่อนไง ไฟดับหรือวะ มันเป็นถ่านนะดิ
ไปไหนไม่พอไหม
ยังบ่เป็นเลยเนี่ย
เอาไปทิ้งเดี๋ยว
เดี๋ยวเฮ็ดจังได๋
เอ๊ะเอาเผาแต่
นะเขาบ่เป็น เอามือเรียงขึ้นหน่อยใช่ไหม
เฮ้ย
มีดบ่เขาเนาะ ปลาแดก ปลาแดกตอนบักใหญ่ เพีย คือเป็นตาเสียบแท้ ปลาแดก เพีย มันเกลือข่อย มันก่อนอยู่นี่ ต้นเปิดเพลง ตุ้ยดูตุ้ยตุ้ย ตุ้ยปลาแดกเนี่ย เออ มันอยู่หั่นล่ะ
แซ่บ อยู่เนี่ย โอ้ย เจ้าฟันยังไงซะล่ะ
เอ้า
เนี่ยถิ่มแล้ว ตุ้ยจังซี่แล้วนะ ตุ้ยหลายก็บ่ได้มันเค็ม ปลาแดก แซ่บ มีดมันบ่เข้า มีดมันน้อยโพด เออ น่ะไปต่อยเอา มากินเนี่ย นี่คือปลากินแค่คนเดียว
เราใส่ละ
นี่
ล้างเรื่อง
ตุ้ยแจ่วปลาแดก แซ่บเด้ แจ่ว
เอา ใส่ไก่
เออ ตอนกิน นี่ปลา ไฟดับบ่ได้เอาเด้อ บ่ทันใส่เนาะ